ไม่ได้ได้ที่นี่ห้าสิบห้าสิบ
แม่นี่เอ็นนาน้ำพุ
เดี๋ยวเป็นนาเขาลุนๆเนี่ย ก็ได้กับไม่ได้สักเดียว
ค่ะ เห็นหันละมันเลี้ยงงูอยู่นี่ มันไปซะ
ไม่ไป
โอ้ไม่มีแบบนี้เนาะ
เหม็นแล้วนะ
ก็คือไม่ถูก
ผูกเอาพามาเนาะ
พามาเนาะ ไม่ถูก น้ำมันนี้เหม็น
น้ำกิน เข้าหา
โอ้ว่าได้เลิกได้
นี่
นี่
ว่าได้ง่าย
นี่ได้ค่อยไปค่อยลงเช้าหนึ่งเงาหานี่แหละเอวนี่แหละ
แม่นลงหิมมันบ่
เนาะ
นี่แหละเกิดเพิ่มยังผูกค่อยลงบ่อนน้ำนะ
บ่
ลงหัววะ
พอเฮียง
บ้าตายน้
ปลาก่อนจะจูบมาลอยฮะเอาอันนั้นเนาะกัดเอาทั้งใหญ่กัน
น้ำมันแห้งอยู่ตั้งแต่
ำแล้วน้ำมีเฮกันเถอะมันจะ อันนั้นอยู่กันยังเว้าอยู่มันแม่นอยู่บ่ในโชว์
นี่แล้วฉันลงเช้า เอาซะเลยอันนี้หูซะเลย
อันเดียวหูมันน่ะแม่
เอาซะพี่บอก ยักษ์บอก
ไม่ยาวกัน
เอาเบิ่งไม้ยาวอยู่บ่ไม้ยาวหรือซื้อมาสุดไม้ยาวมาตัด
เนี่ย
มา ตัดเนาะ
ตัดก่อนตัดก่อน
พาเลยอย่าดิแค่นี่จะได้อะ เดี๋ยวมันละรู้
ไม่เพิ่น
กินพร้อม
ไม่เพิ่น
มาซ้อนมาซ้อน
บอกลูกกบลูกเขียด
โทรศัพท์
ยักษ์ครับ
ยักษ์ มันละรุดเด้
นั่นรับมันนี่ค่ะ รู้
โทรศัพท์แม่เลยเนาะอะ เนาะ
ฮะ
แอบเนาะ
เอาไว้ครับ ยัดทางถุงพาย
อืมก็
เอาถุงผ้าบ่
อยู่นี่อยู่เขาก็ได้
เดี๋ยวมันก็มีไปไอ้โน่นนะครับมันมีไป
ก่อนเนี่ย
เผือมาลงคือลงกัน
กระยางกระยาง
โอ้ย
ย่านเดี๋ยวเผือพี่น้องกันให้นั่งคุกซิมให้มัน
นักกระเดาได้เหมือนกู
เออให้เขาไปอยู่นักกระเดา อันนั้นอีตาคู่เก่งอยู่กุตะไกดีนะ เขาไป
กดไลค์กดแชร์
กระเดา
กดไลค์กดแชร์หน่อย
กดไลค์กดแชร์ชมด้วยนะไปซ่อนลูกกบเด้อ
เอ้ย ตัวอันนั้นจัง
ลูกออด
ฟ้าใสเสร็จ ไม่น่ารักเลย
สกปรกใส่
โอ้ยแกยะขยง
ตัวลงไปก่อน
ไป
<laughs>
เอาไปทักสั้นทุกคนไปทุก
โอ้
เดี๋ยวแต่เนาะเนาะ ตัวมาขาย เออน้ำน้ำใครละบ่
ลงมาทางสั้นนี่
สาวเขาปีน ไปถ่ายทางหน้าเนาะ เหี่ยวละ
เพลงแอวอยู่
พอได้เก็บ
มันทันตื่น มันทันตื่น
โอ้มันคาได้ไอ้ตัวน่ะ มันรอด ไอ้ตัว นี่ถ้าเราลงมันรอด
อันนี้โหปลานะแม่
นั่นละมันรอดเนาะ
ติ๊กดอกติ๊กดอก
มันบะเนี่ย โอ้โหโอ้โหโดด
ได้ปะ
นั่นเด็เนี่ย มันรอดหรอมะไอ้ตัวเอง
อันนี้
ฮะ
มันค่า
ค่ะ
ค่าขี้เท่านี่
อืมมันมีทันเนาะอันนี้
มันไม่ทันขี้เท่า
ป่านี่ กุ้งเพิ่งเห็นมือเสาคือพลึกพลึก เอาทั้งยาวไปเลยไอ้โซได้ไม่ได้กับมือฮะ
ปลาหางแดง
ผ่านได้เลยขี้นี่ทั้งหมด
<laughs> สิบรอบ เต็มยัง
ฮึฮึอันนั้น
มันคือตะกุ้งทั้งหมด
กุ้ง อืม สเราเข้าไปเลย กำพืชถือเนาะ
ถือถือ
เอาทั้งยาวไปเลยสองรอบละมือเลยค่ะ
เดี๋ยวแม่นี่ติดอยู่นั่นนะ โหบลูปโลมีแล้วนะ
เอาเดี๋ยวดอกมันนั่นยังเอา มัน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 กระเทินได้เนาะมันแล้วเอายาวไปเลยแล้วกันนั้นเลยปะ
เอามาถือมาเนี่ยห่อรถมันมัน
ฮะ
มันห่อมา นี่มันสิ นี่
หมดมา อย่าห่อนะ โอ้มาทานหนี
จะได้
เออบัดนี้คือ คือคือนี่ ที่เห็นขาวๆแวบๆ เนาะ
ไม่ได้คือจ้ะ
ได้ป่ะนี่กัน หน้าลุงเกี่ยวกับวันนี้เรา
มันถือเธอแย่งเขาหรอมะ
คือเท่าแย่งน้อยกันเนาะ
แย่งมันไม่ถือเออ เนี่ย เนี่ย
บ่ เขาลงแล้วนะ
ไม่ได้พอ
ไม่ได้บ่
นี่
กุ้งก็ไม่ได้บ่ค่ะ มันค่าอันนี้เนาะ
ได้อยู่ได้น้อย
ได้เท่าละน้อยเนาะ
อือ
เอาสุดเลยบัดนี้นะสุดพุ่นแล้วก็สุด
ยกมันไม่ได้
เอาไปเลอะอ่ะ
เออ อะไรกัน โอ้ย
ปิ้ง
ไป
คัน
ปิ้ง เรื่องความเท่านี้นะ
ก็ร้องหลายมองแล้วตื่นเนาะ
ก็ลองมาเล่นน้ำน้อยใส
คิดไหม ปลาหางแดงปลาหางแดง
โอ้มันรอดเลย คืออยู่แต่มันรอดอยู่ หันนะค่าเขาลูกก็ล็อกขึ้น ฟ้าก็จะเล่าลงมา
ก็เลยช่วยมันอยู่อะ
หมานหมา
มันเนี่ย
มันถือกับเยอะมันถือแดดจักจักนะ
มันถ่ายมึงเนาะ
อืม
นี่หานี่ไข่ๆดิ
แม่ฮู้ฮู้
มันจะเล่าก็ มันค่านี้เนี่ยนี่มันพอดีรอดเนาะ
อืมนี่เลยค่ะกลุกคลอ
ดึงอะไรมา
ดึงมาไหม
นี่มันค่า มันรอด
เยอะมาก
ฮะเอ้าบ่เสียเวลาบ่
อืมอืมอืมโอ้แม่นี่คือกัดเจ็บ
เจ็บได้ไงมันคือ
แม่เงินน่ะเก็บเต่า โอ้แม่แม่แม่
เนี่ยถูกไปเศร้าลูก
เอาเอาหุ้นไปพู อืมมันนั่งเก็บเอามันต้องเก็บพร้อมย่าง เก็บเพื่อนเอากองมัน
ในฮอตกุ้ง
บ่
อืม
อ้ายบ่
นี่เนาะเอาไปนี่นะ
เอาไปทั้งเลย นี่นี่รุด
เครื่องกระยังนะครับ หญ้าหญ้าเครื่องกระยัง <laughs> นี่ดูครับ
ตายทีนี้
เอายิงขึ้นมา
<laughs> สองเท้าลักปลาครับเบิกทรง
นี่เจมันมั้ง
เชื่อ
ครับ มันอยู่เจมัน
แล้วเราลงมาพี่
เอาได้ได้แบบนี้สิหมานหมานหมาน พอออกละพอออกละ
โอ้ลูกประคอได้นี่เสือ
ก็ดูปากข้อหน่อย
เนี่ยดูนะ
แต่ละเธอ นี่ค่ะนี่พอเก็บนี่ ลูกปลาข้อเอาหมูมันไปสิวะ
เลยพี่ละ
เอาหลายๆมันลูกปลาข้อ ลูกปลาข้อนอกกัน
ลูกปลาคอดก
เอาตัวนี้มือก่อนเอาเทิงหนาวอ้อก่อนมันสลิดมือตัวน่ะ
โอ้
เออเอาอ้อซะก่อนเติมมือตัวนี้ นั่นน่ะสลับสลับตัว
เสือรู้ตัวมา
นั่นจะไปใบเอาวะ
งมเออ ไปห่มฮะ มือยังเลอะเอา
เต็มยังครับเต็มยัง
เลอะเอา มามา นะ ไปจ้ะ ปีนบ่ ปีนหรือ
รถมารถมาลบลบลบ ดำน้ำดำน้ำ
ดับน้ำ
มาให้
มาหาเนี้ย พี่น้องมาให้โผล่เลยสะพานว่ามา บ้านนะบ้านนั้นบ่อ้นเอ็ดไอ้บ่สองสามปี ดูสะพาน
พูดถึงลุงหรือว่าตา
<laughs>
มาขึ้น โอ้
มันว่าให้โผล่ได้ ปีฝ่า มันเจ้ากันนี่หลาย
หนึ่งสอง
หนึ่งสอง
ยำมายำมา มาดีว่าเจ้บุญ
นี่นานแล้ว
มีไหม
พอได้เก็บ พอได้ออดละ
เครื่องยางมัน
เอาแม่ช่วยต้องกันเด็ดอันนี้สีได้
เครื่องยางเครื่องยางเบิ่งดูนี่ ยานี่เครื่องยาง
ขี้เยอะขี้เยอะ นี่แต่ละเที่ยวก็ เก็บเท่าละน้อยลูกปลาข้ออย่างอีมัน
มันทมแตะเนาะ
มันทมอันออกจะเปาะ ถ้าพอมาผ่าเห็นถือมันนั้นใหญ่เครื่องกระหยังเลยเนาะ ลูกปลาข้อนี่ มันอันหมูใหญ่เนี่ยเป็นหมื่นหมื่นตัว
คนบ่
พอบ่อ่ะเมื่อเห็นนะ เอาอีกเที่ยวนึงบ่อ่ะลองมา
น้ำพอจะได้ไม่ได้
มาเดี๋ยวยาบอกอ่ะลองบ้างเถอะนะ อ่ะเธอนั่นนี่มันบอนอยู่นะมันตื่นเท่าอ่ะ อีกบาทนึง เอออ่ะ บาทเดียวมือ พอออดแล้วนะเนาะ
อืม
ทีนี้ได้ซา
เลยเลยครับ ลูกปลา ปลาหางแดงปลาลูกปลาข้อ สุดเลยป่ะวะเนี่ย
ลูกปลาคอนะ ลูกปลาคอนะ
ฮอดเจอฮอดบ่ พ่อแม่ เต็มหรือยัง
เอาเข้ามันนี้เลยเต็มนะ โอ้ ว่าจะไม่ลงแล้ว
เออไม่ลงแล้ว ว่าเราไม่ลงให้เย็น
ดินน้ำ
เย็นเลยขยับเขาขยับลงวะ หรือเนาะตัวใหญ่ใช่ ถ่ายให้หน่อยเบิ่งถ่ายปลาเงาะเขาเบิ่งเลย แต่ละเที่ยวเดี๋ยว
ดกขนาด
หมัน
กินมะม่วงกระโสพุ่นอีกหน่อย
นี่สิ
มะม่วงกระโส
มันเยอะวะ
เยอะ
ไม่กินแล้ว
มะม่วงกระโสหลายนิดหน่อย
อย่าออดปากเงาะนะ ซื้อมาขี้ดิบเนาะ
มกมก
อืม อย่าจุบน้ำมันเน่า
ฮะ
อืม
เพลเนา
ป่าน่ะ ขึ้นมา เครื่องบกเครื่องน้ำ
นักนี่แล้ว
เขากินแล้วน้องผังอันนี้
จัก ไปสลายอยู่กรุงเทพเสือ
มั้
สลายต่างหากมาเนาะเขาเลี้ยง
ฮะ จักนอกก็มีจัก
เขากินแล้วกิน
เอาเฮาด้วย เฮาเอ็ดอยู่บ่
สไลด์ครับสไลด์สไลด์
พอบ่มือบ่ เอาอีบ่
โอ้ยมันจะถือเพื่อเลยนะ
ไป เลิกค่ะนะล้างแล้วเขา
กดไลค์กดแชร์นะ นะ
เราไม่เอาเถอะ มานี่เราไหม
มามา
ฮะ
<laughs>
เบิ่งไม่ได้
เบิกกล้องแน่เบิกกล้องแน่
มาเบิ่งเบิ่งมามาเร็วๆนกนกนก
ฮะ
นั่นน้อยน้อยมา
เออ
ไปไง ยุบเอาไหมนะคนร้าย
เอาเก็บปิดเอาล้างเขา มือ
<laughs> อ่ะเว้าเว้ากดไลค์กดแชร์นะ
คนใดก็แซ่เบิ่งเด้อเด้อมาหาปลาพอละพอกินละพอออดละ
เต็มยัง
มันเจ็บแล้ว
อ่ะถือไหม โซโซโซ
ในละหั่น
เต็มไปยัง
เพราะอันนั้นพอออดละมือละ
เว้าดิ มันนั่นเราไปเพิ่มมาไปพูดละเอาเขียนผมคือนี่ได้เสียงว่าอยู่จักบ่ บ่เขาเว้าบ่เขาเว้ามีให้เว้า
<laughs>
รู้จักบ่เขาถ่ายรูปเอาหมด มันมันไปเปิดแล้วนี่เว้าดิ โอ้ยอีนี่เห็นอะไรนี่
เพิ่นถ่ายคลิปบ่
เป็นทางนี้มันนะ
เด็กน้อยสมัยนี้สิเขาเอ็ดนี่ได้ ลินกองลินอันนี้ได้
แม่เก็บมะม่วงทาน
ไปแล้วครับ บ๊ายบาย